สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาอัปเดต ไอ้ทองนะครับผมตามติดชีวิตของไอ้ทองมันนะครับผมอาทิตย์ที่แล้วได้ทำคลิปลงไปนะครับผมตอนที่ไอ้ทอง ท้องแก่นะครับผมตอนนี้ก็ คลอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ออกลูกมา4ตัวครับผมมี สีดำนะครับผมออกดำเทาน้ำตาลนะครับผม2ตัวนะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวสีขาวออกทองนิดนึงนะครับผมเหมือนแม่นะครับผม2ตัวนะครับผม ขนจะออกสีขาวสีทองนิดนึงนะครับผมน่าจะได้ สีแม่2ตัวแล้วก็เป็น ได้พ่ออีก2ตัวนะครับผม ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับผม ไอ้ทองเป็นแมวพันธุ์ใหญ่นะครับผมไอ้ทองตัวใหญ่มากครับผม ตัวแม่นะครับผม อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมที่ลงคลิปไปนะครับผมตอนไอ้ทองท้องแก่นะครับผมตอนนี้ก็คลอดเมื่อคืนนะครับผม แต่ว่า เราไม่ได้ลกนะครับผมเพราะว่าคลอดตอนหลับนะครับผม ตอนรับสมาชิกใหม่นะครับผมปีใหม่ครับผม สมบูรณ์ทุกตัวนะครับไม่มีตัวไหน ผิดปกตินะครับผม ทอง ทอง ทองมองหน่อยทอง ก็ฝากเพื่อนไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ